วัดพระธรรมกายจัดพิธีฉลองชัยชิตังเมสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร 3,406 ล้านจบ เนื่องในวันวิสาขบูชาผ่านระบบออนไลน์ คณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีร่วมกับบริษัท NCS โกลเบตจำกัด มอบสิ่งของเพื่อส่งแรงใจถึงบุคลากรทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนและผู้ประสบภัยโควิด -19 วัดพระธรรมกายซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกาจัดงานบุญวันอาทิตย์และพิธีบุพเปตพลี ติดตามรายละเอียดได้ในข่าวบุญนิวส์ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของ Boonnews วันนี้วันศุกร์ที่ 28 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าว Boonnews ทางช่อง GBN รายการธรรมะจากสหรัฐอเมริกา หรือจะติดตามรับชมทั้งการรับชมสดและรับชมย้อนหลังได้นะคะ ทางเว็บไซต์ gbnus.com หรือทาง Facebook Boonnews TV ค่ะวันนี้ดิฉันสุคนทิพย์ศรีวงศ์นำข่าวสารที่น่าสนใจในแวดวงพระพุทธศาสนาทั้งในและต่างประเทศ มาฝากคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เริ่มต้นกันที่บรรยากาศงานบุญที่วัดพระธรรมกายได้จัดพิธีฉลองชัยชิตังเม สวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร 3,406 ล้านจบ เนื่องในวันวิสาขบูชาผ่านระบบออนไลน์ค่ะ เมื่อช่วงค่ำของวันที่ 26 พฤษภาคมที่ผ่านมาตรงกับวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 7 ซึ่งเป็นวันวิสาขบูชา วัดพระธรรมกายได้จัดพิธีฉลองชัยชิตังเม สวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร 3,406 ล้านจบ โดยมีการถ่ายทอดสดผ่านระบบ ZOOM และช่อง GBN เพื่อให้สาธุชนได้ร่วมพิธีกรรมอยู่ที่บ้าน ให้สอดคล้องกับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข โดยได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อทัตตชีโว รองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เป็นประธานสงฆ์ ในการนี้ท่านได้กล่าวให้โอวาทโดยมีใจความสำคัญว่า การสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรนั้นมีความสำคัญมาก บุญเกิดขึ้นทุกอักขระ ไม่ใช่แค่หมายถึงคำว่าบุญ ตามที่เราเคยเข้าใจกันเท่านั้น แต่คำว่าบุญนี้เป็นกระแสทานบริสุทธิ์ที่เกิดขึ้นจริงๆ ในทุกอักขระที่เกิดจากการสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรด้วยจิตที่เลื่อมใส เพราะฉะนั้นให้ตั้งใจสวดกันให้ดี สวดให้ถูกหลักวิชา ด้วยความปลื้ม มีความสุข ความบริสุทธิ์ที่สุดจนถึงที่สุดแห่งธรรม จากนั้นผู้แทนคณะสงฆ์ก็ได้ย่ำระฆังทองระฆังธรรมจำนวน 80 ครั้ง ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้แจ้งเป้าหมายต่อไปในวันที่ 24 มิถุนายนนี้ ซึ่งตรงกับวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ด้วยยอด 3,480 ล้านจบ พร้อมทั้งขอให้ทุกคนสวดกันให้ทะลุเป้า และขออานุภาพของการสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรของทุกท่านที่ตั้งใจสวดร่วมกัน ให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ประสบผลสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองทุกประการ คณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีร่วมกับบริษัท NCS Global จำกัด มอบสิ่งของส่งแรงใจถึงบุคลากรทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน และผู้ประสบภัยโควิด -19 ค่ะ เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคมที่ผ่านมาคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานี โดยการนำของพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี เจ้าอาวาสวัดเขียนเขตพระอารามหลวง ร่วมกับบริษัท NCS Global จำกัด พร้อมภาคีเครือข่าย มอบสิ่งของส่งแรงใจสู้ภัยโควิด -19 ถึงบุคลากรทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน และผู้ประสบภัยจากโควิด -19 ณ โรงพยาบาลสนามมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี โดยมีนายแพทย์วิโรจน์ตั้งเจริญดี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองเสือเป็นผู้รับ โดยสิ่งของที่มอบให้ครั้งนี้มีขนมปังจำนวน 1,000 ชิ้น หน้ากากอนามัย และเจลแอลกอฮอล์ทำความสะอาดมือ ซึ่งของทุกชิ้นเป็นคุณค่าทางจิตใจ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ ส่งความปรารถนาดี แบ่งปันความห่วงใย และเติมพลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในยามประสบภัย และเป็นการรวมพลังสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกัน ให้ผ่านพ้นเหตุการณ์ไปได้ด้วยดีค่ะ
ก็เรารู้สึกก็ดีใจนะฮะที่ ท่านเจ้าคณะจังหวัด แล้วก็ศิษยานุศิษย์ของมูลนิธิธรรมกายเนี่ยได้ร่วมกันนำอาหารเอาขนมนมเนยมาให้ อันนี้ก็เป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ซึ่ง งานก็หนักหน่วงพอสมควรนะฮะแต่ด้วยความเป็นข้าราชการนะครับ ด้วยความตั้งใจในการทำงานดูแลเรื่องของการเจ็บป่วยในทุกๆสถานการณ์นะฮะก็มากันด้วยความเต็มใจครับ แต่การที่มีภาคีเครือข่าย ภาคเอกชน หรือแม้กระทั่งในส่วนของท่านเจ้าคณะจังหวัดเอง หรือแม้กระทั่ง ศิษยานุศิษย์ของมูลนิธิธรรมกายมาเนี่ยก็เหมือนเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมี กำลังใจที่ดีในการที่จะทำงานอันหนักหน่วงอันนี้ต่อไปข้างหน้านะครับ ซึ่ง เราก็ภาวนาว่าให้สถานการณ์มันดีขึ้นตามลำดับนะฮะเราจะได้กลับไปทำงานประจำของเรานะครับแต่อย่างไรก็ตามครับ ไม่ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันจะ มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะฮะการที่เรามีขวัญและกำลังใจที่ดีก็ทำให้เราสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้ครับ อ๋อฝากเลยครับก็ท่านต้องปฏิบัติตนตามมาตรการแห่งความปลอดภัยอะไรบ้างล่ะครับสามมาตรการหลักๆจำให้ขึ้นใจและปฏิบัติตนอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยนะฮะการมีระยะห่างระหว่างการสื่อสารอย่างน้อย 1-2 เมตรและการหมั่นล้างมือบ่อยๆอันนี้เป็นมาตรการสำคัญซึ่งป้องกันได้จริงนะครับเมื่อท่านปฏิบัติตนตามมาตรการแห่งความปลอดภัย3ประการนี้แล้วเนี่ยท่านจะปลอดภัยจากโควิด -19 นะครับ ส่วนในเรื่องของวัคซีนนะครับ ตอนนี้มันเป็นวาระแห่งชาติแล้วครับมันเป็นเรื่องของเราทุกคนที่จะต้องร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับจับมือกันให้แน่นนะฮะแล้วร่วมกันฉีดวัคซีนให้ทั่วทั้งประเทศเลยครับนะครับเพราะว่าชัดเจนครับวัคซีนมีประโยชน์ ไม่ว่ายี่ห้อใดก็ตามนะฮะ ได้ผลก็คือลดความเสี่ยงในการเสียชีวิตเนี่ยเกือบ 100% นะฮะลดความเสี่ยงในการติดเชื้อลงปอดเกือบ 100% แค่2ประการนี้ก็ประเมินค่าเป็นเงินไม่ได้แล้วครับมันมีคุณค่ามากมายมหาศาลถ้าเทียบเคียงกับผลข้างเคียงในส่วนของการฉีดวัคซีนแล้วถือว่าน้อยมาก ถึงแม้ว่าวัคซีนจะมีผลข้างเคียงบ้างก็เป็นผลข้างเคียงที่อยู่ในสถานการณ์ที่รับได้ไม่ได้รุนแรงถึงกับเสียชีวิตไม่ได้รุนแรงที่ทำให้เกิดอัมพฤกษ์อัมพาตตามที่เป็นข่าว ครับก็ขอเชิญชวนนะฮะประชาชนชาวไทยทุกท่านอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปนะครับ นะมาฉีดวัคซีนนะครับเมื่อถึงเวลาที่ท่านได้รับการฉีดขอบคุณครับ
พุทธศาสนิกชนทั่วโลกค่ะร่วมพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ร่วมกับวัดพระธรรมกายผ่านระบบ ZOOM ค่ะ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์โดยถ่ายทอดสดผ่านระบบ ZOOM ซึ่งจัดให้มีทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ระหว่าง 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา 10 นาที ในส่วนของการประกอบพิธีกรรมคณะเจ้าภาพได้เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายข้าวสารกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวรกล่าวคำถวายยารักษาโรคกล่าวคำถวายปัจจัย 4และกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานผ่านระบบ ZOOM พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะเจ้าภาพและสาธุชนผู้มีบุญทั่วโลกได้ถวายเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์สำหรับในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่เกิดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 จึงส่งผลกระทบไปทั่วโลกรวมถึงการจัดกิจกรรมต่างๆซึ่งทางวัดพระธรรมกายได้จัดกิจกรรมงานบุญพิธีถวายภัตตาหารออนไลน์ให้สาธุชนร่วมพิธีกรรมที่บ้านผ่านการถ่ายทอดสดทางระบบ ZOOM เสมือนหนึ่งว่าทุกท่านได้ร่วมประกอบพิธีกรรมณศูนย์กลางพิธีเพื่อไม่ให้ทุกท่านพลาดในการสั่งสมบุญค่ะ ศูนย์พุทธศาสตร์ศึกษา DCI สำนักการศึกษาวัดพระธรรมกายตั้งตู้ปันสุขร่วมสู้ภัยโควิด -19 ช่วยเหลือชุมชนรอบวัดที่อำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ พระมหาอภิเชษฐ์มุทุจิตโตพระอาจารย์ประจำศูนย์พุทธศาสตร์ศึกษา DCI สำนักการศึกษาวัดพระธรรมกายได้ตั้งตู้ปันสุขร่วมใจสู้ภัยโควิดมอบข้าวสารจำนวน 160 ถุง หนักถุงละ 2 กิโลกรัม มันเทศ 130 ถุง มะม่วง 20 ถุง ฟักทอง 130 ลูก และแมส 400 ชิ้น เพื่อช่วยเหลือชุมชนรอบวัดที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ซึ่งการมอบของในครั้งนี้เป็นครั้งที่ 5 ตามพระดำริสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก โปรดให้วัดที่มีศักยภาพช่วยเหลือประชาชน มอบเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจแก่พุทธศาสนิกชนให้ปลอดภัยจากโควิด -19 สำหรับศูนย์พุทธศาสตร์ศึกษา DCI เป็นสถานที่ศึกษาพระพุทธศาสนาของพระภิกษุสามเณรกว่า 200 รูปแบบประจำ ตั้งอยู่ที่ตำบลไทรน้อย อำเภอบางบาน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บนเนื้อที่ 230 ไร่ ติดแม่น้ำเจ้าพระยา ห่างจากตัวเมืองพระนครศรีอยุธยา 15 กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานครไปทางตอนเหนือ 60 กิโลเมตรค่ะ ไปติดตามกิจกรรมงานบุญที่ภาคใต้กันบ้างค่ะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติเบตงจังหวัดยะลา ได้จัดพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในวันวิสาขบูชาค่ะ เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลก ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติเบตงจังหวัดยะลา นำโดยพระอาจารย์สิทธาวรธรรมโม พร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรอำเภอเมืองยะลาและกัลยาณมิตรอำเภอเบตง พร้อมใจกันสั่งสมบุญออนไลน์ผ่านโปรแกรม ZOOM โดยได้รวมใจจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา พร้อมทั้งได้ร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรและปฏิบัติธรรม อธิษฐานจิตให้ทุกคนทั่วโลก รอดพ้นจากโรคโควิด -19 ให้โลกนี้มีความบริสุทธิ์ ให้ทุกคนพบสันติสุขภายใน และให้โลกนี้มีแต่สันติสุข สำหรับวันวิสาขบูชาถือว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระสมณโคดมพุทธเจ้า โดยทั้ง3เหตุการณ์ได้เกิดขึ้นในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 หรือวันเพ็ญแห่งเดือนวิสาขะ ชาวพุทธจึงถือว่าเป็นวันที่รวมเกิดเหตุการณ์อัศจรรย์ยิ่ง และเรียกการบูชาในวันนี้ว่าวิสาขบูชา ค่ะคุณผู้ชมคะและในช่วงนี้นะคะ คุณสุชาดาระยะอินก็ได้รวบรวมภาพบรรยากาศกิจกรรมงานบุญในต่างประเทศ มาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ติดตามรับชมในช่วง World News ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับในช่วง World News ในวันนี้นะคะเราก็ได้รวบรวมข่าวสารกิจกรรมงานบุญจากต่างประเทศมาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันเช่นเคยค่ะโดยในวันนี้เราจะไปเริ่มกันที่วัดพระธรรมกายซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดงานบุญวันอาทิตย์และพิธีปุพพเปตพลี ภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรบทสวดรัตนสูตรสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารพร้อมทั้งนำปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีสวดธรรมนิยามบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรและนำประกอบพิธีปุพพเปตพลี โดยมีตัวแทนคณะเจ้าภาพจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จุดเทียนหน้าตู้พระธรรมจุดเทียนบูชาพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรและจุดเทียนต่อหน้าผู้วายชน จากนั้นเป็นพิธีอาราธนาศีลห้าและอาราธนาธรรม ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้สวดธรรมนิยาม พร้อมกันนี้ตัวแทนคณะเจ้าภาพก็ได้ทอดผ้าบังสุกุลหน้ารูปเหมือนพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารและทอดผ้าบังสุกุลที่หน้าคณะสงฆ์ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรสุภาวดีกัลยาณมิตรทอมเดวิสกัลยาณมิตรกนกลักษณ์ทองกัลยากัลยาณมิตรสมพรกัลยาณมิตรนิลวรรณปาระเคนและครอบครัวเป็นประธานบุญพิธี และในการนี้พระมหาประภาสประภาโส ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสมโมทนียคถา ส่วนในภาคบ่ายพระมหาเหมือนฝันสังวรชโยได้แสดงธรรมเทศนาเรื่องความสำคัญของวันวิสาขบูชาให้คณะกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายซีแอตเทิลได้รับฟังผ่านโปรแกรม ZOOM เช่นเดียวกับที่วัดพระธรรมกายอิบาราคิประเทศญี่ปุ่นก็ได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์พร้อมทั้งได้ร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรณ วัดพระธรรมกายอิบาราคิประเทศญี่ปุ่นคณะกัลยาณมิตรทั้งชาวไทยและชาวญี่ปุ่นได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญวันอาทิตย์ด้วยการร่วมกันถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์เพื่อถวายอาหารเหล่านี้เป็นกำลังในการปฏิบัติธรรม อีกทั้งยังเป็นการสั่งสมบุญให้แก่ตนเอง เพราะทานที่สั่งสมในวันนี้จะแปรเปลี่ยนเป็นบุญติดตัวไปในภพเบื้องหน้า นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันสั่งสมบุญด้วยการสวดมนต์และปฏิบัติธรรม เพื่อให้ใจมีความบริสุทธิ์ผ่องใส นับว่าเป็นการใช้ช่วงเวลาในวันหยุด ให้เกิดประโยชน์ด้วยการสั่งสมบุญให้แก่ตนเอง และยังเป็นการทำนุบำรุง และสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาในต่างแดน ให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป ก่อนที่จะได้ประกอบพิธี กล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ เพื่อร่วมกันสร้างมหาทานบารมี พร้อมกันนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และในโอกาสนี้ พระอาจารย์ยังแสดงธรรม เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี และเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีกรรมงานบุญ ทุกท่านต่างปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ คุณผู้ชมคะได้เห็นภาพกิจกรรมดีๆเช่นนี้แล้วนะคะ ก็ปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่แม้ว่าในช่วงนี้จะเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 แต่ทุกท่านก็ยังคงร่วมกันสั่งสมบุญและปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่องค่ะ และในช่วงนี้ World News หมดเวลาลงแล้ว พบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
และในวันนี้นะคะ Boonnews ก็มีสถิติ 10 อันดับของการสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรทั้งในระดับประเทศและในเขตกรุงเทพปริมณฑลไปติดตามกันค่ะว่ามีจังหวัดใดบ้างที่ติดอันดับท็อป 10 ในวันนี้ค่ะ สำหรับ 10 อันดับในประเทศอันดับ 1 จังหวัดอุบลราชธานีอันดับ 2 จังหวัดสระบุรีอันดับ 3 จังหวัดนครพนมอันดับ 4 จังหวัดกาฬสินธุ์อันดับ 5 จังหวัดปทุมธานีอันดับ 6 จังหวัดขอนแก่นอันดับ 7 จังหวัดอ่างทองอันดับ 8 จังหวัดเลยอันดับ 9 จังหวัดนครราชสีมาและอันดับ 10 จังหวัดศรีสะเกษ ส่วน 10 อันดับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังนี้อันดับ 1 แก้วภูธร 8 อันดับ 2 นครหลวง 10 อันดับ 3 นครหลวง 1 อันดับ 4 นครหลวง 6 อันดับ 5 นครหลวง 14 อันดับ 6 นครหลวง 13 อันดับ 7 นครหลวง 9 อันดับ 8 นครหลวง 8 อันดับ 9 นครหลวง 11 และอันดับ 10 นครหลวง 7 ค่ะและในช่วงนี้นะคะเราก็ไปติดตามผังรายการ ZOOM ที่น่าสนใจในวันนี้ซึ่ง Boonnews ได้นำมาแจ้งให้คุณผู้ชมได้รับทราบเพื่อที่จะติดตามร่วมกิจกรรมกันค่ะ เวลา 17:30 น.ห้องสำนักเผยแผ่ พิธีบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์รับชมและร่วมพิธีกรรมได้ที่ www.zoom072.com/po/4 หรือ dmc.tv/2564/po/4 เวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาพบกับรายการอานุภาพการภาวนาสัมมาอรหัง รับชม case study จากประสบการณ์ตรงของผู้ภาวนาอย่างตั้งใจ รับชมและร่วมกิจกรรมได้ที่ www.zoom072.com/po/2 Meeting ID 954 7178 3711 Passcode 072 เวลา 19 นาฬิกาสวดมนต์นั่งสมาธิ แผ่เมตตาหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์รับชมและร่วมพิธีกรรมได้ที่ www.zoom072.com Meeting ID 892 8398 9294 Passcode 072 เวลา 20 นาฬิกาพบกับรายการ Special Friday ศูนย์กัลยาณมิตรนครหลวง 6 รับชมได้ที่ www.zoom072.com/n6/1 Meeting ID 914 7337 9969 Passcode 072 เวลา 20 นาฬิการายการผีเสื้อขยับปีก รับชมได้ที่ www.zoom072.com/n7/1 Meeting ID 853 9623 2683 Passcode 072 เวลา 20 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย ขอเชิญฟังธรรมะพิเศษ เรื่องท้องทิพย์ โดยพระอาจารย์เอกพล สุขปาโล รับชมได้ที่ www.kaewmuangloi.com/zoom Meeting ID 853 7900 9634 Passcode 072 โดยสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ www.zoom072.com/list ค่ะและทั้งหมดก็เป็นบุญนิวส์ประจำวันศุกร์ในวันนี้นะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยค่ะ และในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 แบบนี้ฝากเน้นย้ำถึงพระภิกษุ สามเณรและสาธุชนผู้มีบุญที่มาร่วมกิจกรรมงานบุญที่วัดทั้งในและต่างประเทศค่ะ ขอความกรุณาทุกท่านสวมหน้ากากอนามัยตลอดช่วงกิจกรรม และปฏิบัติตามมาตรการป้องกันไวรัสโควิด -19 อย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวบุญนิวส์ทางช่อง GBN รายการธรรมะจากสหรัฐอเมริกา หรือจะติดตามรับชมทั้งทางรับชมสดและรับชมย้อนหลังได้ค่ะ ทางเว็บไซต์ gbnus.com หรือทาง Facebook Boonnewstv ค่ะ วันนี้เราจะปิดท้ายกันด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า สจิตตปริโยทปนัง ควรหมั่นทำจิตใจให้บริสุทธิ์ วันนี้ดิฉันสุคนทิพย์ศรีวงศ์พร้อมด้วยทีมข่าวบุญนิวส์ทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ